เพื่อนช่องนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาแลเนเรื่องข้องคอกฎดไม้สำรับควรที่มีที่ดินต้องฟังให้ดีเลยต้องบอกว่ามุดทีดินเนี่ยยับเข่หิดเดียวนี่มันพิดกฎหไม้ไม้ไรยละเอียดที่เป็นผันเพือค่ะติดตามติดตามได้ในช่วงข้องสั้นนาทีกับอายการแผ่นดินค่ะ อย่าหาทำย้ายหมุดที่ดินพละการเสี่ยงนอนคุกไม่รู้ตัวแค่ขยับก็รับโทษหนักกฎหมายเข้มงวดกว่าที่คิดอย่างไรหาคำตอบได้ใน3นาทีกับอายการแผ่นดินกรณีมีปัญหานะคะว่ากรณีเราเป็นเจ้าของโฉนดที่ดินนะคะแล้วก็มีความประสงค์ที่จะขยับหมุดที่ดินเพื่อจะทำการก่อสร้างรัว้วหรือว่าอาจจะขยับหมุดที่ดินเพื่อในการปรับหน้าดินอย่างเงี้ยนะคะ กรณีนี้เจ้าของที่ดินที่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นะคะมีอำนาจที่จะขยับหลักหมุดได้เองหรือเปล่านะคะกรณีนี้ก็จะมีตามระมวลกฎหมายที่ดินนะคะก็ได้วางหลักเอาไว้นะคะว่าถึงแม้ว่าเราจะเป็นเจ้าของที่ดินเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดินก็ตามนะคะแต่ว่าในการเคลื่อนย้ายหลักหมุดซึ่งเป็นเครื่องหมายของทางราชการที่เจ้าพนักงานได้ปักไว้นะคะกรณีนี้ก็คือแม้ว่าจะเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เราก็ไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายหลักหมุดได้ด้วยนั่นเองนะคะหากเรามีความประสงค์จะเคลื่อนย้ายหลักหมุดหรือว่าพบว่า หลักมุดที่ดินเคลื่อนย้ายไปจากจุดที่ถูกต้องนะคะ,ะเราก็มีหน้าที่ท,ที่จะต้องแจ้งไปยังเจ้าพนักงานที่ดินนะคะเพื่อยื่นคําร้องขอรัางวัดสอบเขตเราไม่มีอำนาจนะคะที่จะเคลื่อนย้ายหลักหมุดโดยพละการนะคะกรณีนี้นะคะหากเราเคลื่อนย้ายหลักหมุดโดยพละการแม้ว่าเราเป็นแม้ว่าเราจะเป็นเจ้าของที่ดินก็ตามนะคะกฎหมายได้กดดําหนดโทษจําคุกไว้นะคะก็คือจําคุกไม่เกิน3เดือนหรือปรับไม่เกินสอง0 0บาทและมีโทษหนักขึ้นนะคะตามประมวลกฎหมายอาญา ในกรณีที่การเคลื่อนย้ายหลักหมุดนั้นทําไปเพื่อยึดถือเอาสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่นนะคะกรณีนี้ก็จะมีโทษหนักขึ้น,นะคะก็คือจําคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน60,000บาท้อแนะนํานะคะในกรณีที่หากเรามีความประสงค์จะเคลื่อนย้ายหลักหมดุดก็ให้ทางเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดินนะคะไปยื่นคําร้องที่สำนักงานที่ดินที่ที่ดินนั้นตั้งอยู่นะคะเพื่อยื่นคําร้องของรังวัดสอบเขตกับเจ้าพนักงานที่ดินและในกรณีที่พบ ผู้กระทาความผิดนะคะในกรณีที่มีการเคลื่อนย้ายหลักหมุดเพื่อยึดถือครอบครองอสังหาริมทรัพย์ของเรานะคะอย่างเช่นว่าเพื่อนบ้านอาจจะเคลื่อนย้ายหลักหมุดเข้ามาในเขตแดนบ้านของเรานะคะในกรณีนี้เนี่ยค่ะถึงแม้ว่าเราจะมองว่าหลักหมุดนั้นปักหรือไม่ถูกต้องนะคะเราก็ห้ามไปแตะต้องหรือว่าห้ามไปเคลื่อนย้ายเป็นอนขานะคะกรณีนี้หากเราพบว่ามีการเคลื่อนย้ายแล้วก็พบว่าใครเป็นผู้กระทําความผิดนะคะก็สามารถจะไปแจ้งความลงมาทึกประจำวันได้สามารถจะบันทึก หลักฐานภาพถ่ายไว้ได้ก็แนะนําให้บันทึกหลักฐานไว้นะครับเพราะว่าในการเคลื่อนย้ายหลักมดกรณีน,นี้ก็จะเป็นความผิดทางอาญาด้วยค่ะ